สัปดาห์นี้การเงินควรจะต้องระมัดระวังวางแผนการใช้เงินทั้งโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับ การงานจะมีปัญหาและอุปสรรคให้แก้ไขอย่างต่อเนื่องสู้และลุยประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิทธิ์ ศิษย์โหรฟันธง พยากรณ์รายสัปดาห์ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ในรอบสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ 2568 เรามาอัปเดตกันในเรื่องของ การเงินการงานความรักและสุขภาพนะครับ เราเริ่มกันที่เรื่องของการเงินนะครับ ในช่วงเวลานี้ดาวการเงินของท่านนะครับ อยู่ในตำแหน่งพินทุบาทในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผน ให้รัดกุมในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ อาจจะมี รายจ่ายที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับ ลูกน้องบุตรหลาน รายจ่ายจากบริวารคนรอบตัวนะครับ วางแผน ให้รอบคอบจะทำให้ผ่านในรอบสัปดาห์นี้ไปได้ครับ การงานนะครับในรอบสัปดาห์นี้ดาวการงานของท่านนะอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับ งานโปรเจกต์โครงการนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะต้อง ขยันสู้ให้สุดฤทธิ์เพื่อให้ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์และก็เป็น คำตอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนท่านในโอกาสข้างหน้านะครับ เสริมมงคลนะครับในรอบสัปดาห์นี้บูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีนะครับ และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้าอาบตัวนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ส่งเสริมให้กับดวงชะตาเข้มแข็ง เปลี่ยนร้ายกลายดีในรอบสัปดาห์นี้ให้การเงินการงาน ประสบความสำเร็จสมปรารถนาครับ ความรักครับในรอบสัปดาห์นี้คนมีคู่นะครับ อาจจะต้องหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน เวลามีส่วนนะครับในเรื่องทำให้เกิดความน้อยอกน้อยใจนะครับ เพราะฉะนั้น เปิดใจปรับตัวเข้าหากันในรอบสัปดาห์นี้ครับ คนโสดครับ ถ้ายังเป็นโสดอยู่ควรที่จะครองโสดไปก่อนนะครับ ไม่ควรรีบร้อนกับความสัมพันธ์ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่าคนที่เล็งไว้อาจจะทำให้ผิดหวังหรือไม่ถูกใจหรือไม่ใช่คนที่อยู่ใน อุดมคติของเรานะครับ เพราะว่าในเรื่องของดาวคนรักนะครับดาว คนรักภพปัตตนิไปอยู่ในจุดที่เสียนะครับ ไปอยู่ใน ทุสถานภพนะครับในรอบสัปดาห์นี้ครับ สุขภาพครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับดาวที่เกี่ยวข้องดาวพระราหูนะครับที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยนะครับยังอยู่ในทุสถานภพอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของอาการภูมิแพ้ต่างๆผดผื่นที่ขึ้นตามผิวหนังนะครับ ควรใส่ใจและดูแลสุขภาพใน ช่วงเวลานี้ครับ แล้วพบกับพวกเรานะครับกลุ่มศิษย์โหรฟันธงนะครับใน กลุ่มใหม่ฟันธงเวิลด์ครับ